ทำเอาเหล่าแฟนคลับใจหายกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อหนึ่งในสมาชิกวง ALIZ สาวสวยตาคมอย่างเอิง วรางคณาค่ะ ซึ่งรับตำแหน่งเป็นมือเบสของวงนั้นก็ออกมาประกาศขอยุติการเป็นสมาชิกวง เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ อาการเริ่มกลับมากำเริบอีกครั้ง จึงทำให้ขึ้นแสดงดนตรีต่อไปไม่ไหว โดยเจ้าตัวนะคะได้โพสต์ข้อความใน Instagram ว่าเอิงนั้นมีเรื่องอยากแจ้งกับทุกคนว่าตอนนี้เอิงได้ยุติการเป็นสมาชิกวง ALIZ แล้วนะคะ เนื่องจากช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เอิงกลับมามีปัญหาสุขภาพที่เคยเป็นเมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปี อาการกลับมากำเริบอีกครั้ง และค่อนข้างหนักกว่าครั้งที่เคยเป็น เอิงได้มีการปรึกษาน้องๆในวงและพี่ทีมงาน Muzik Move ว่าคงขึ้นแสดงดนตรีต่อไม่ไหวแล้ว ทางด้านของน้ำ ตาล ลูกหวาย และพี่ๆในทีมทุกคนเข้าใจ เป็นห่วงเอิงอย่างมากตลอด สาม ปีที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาและประสบการณ์ที่พิเศษสำหรับเอิงมากจริงๆ และจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจและการสนับสนุน ดีใจที่ได้รู้จักทุกคน อยากขอให้ทุกคนยังคงติดตามและสนับสนุน ALIZ ต่อไป เป็นกำลังใจให้พวกเขาต่อไปนะคะ รัก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ